ข่าวดีค่ะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับคนที่อยู่ในช่วงระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวงวดที่สองในโครงการประกันรายได้เตรียมรับเงินชดเชยส่วนต่างค่ะในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้ธกสโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเลยค่ะและในส่วนของการรับเงินในส่วนของงวดที่สองนะคะรับเงินสูงสุดแต่ละชนิดข้าวอย่างไรนะคะและการรับเงินแต่ละงวดในการจ่ายส่วนต่างได้รับสูงสุดแบบไหนที่สำคัญข้าวเหนียวและก็ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะนำโด่งเลยรอบนี้พี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวแบบนี้นะคะแล้วก็ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้ฟังให้ดีค่ะใครอยู่งวดที่สองฟังทางนี้รับเงินแน่นอนสิบพฤศจิกายนนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารและเช็คทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเองว่าได้รับเงินเท่าไหร่และมีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการนี้หรือไม่วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาบอกมาฝากค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยสำหรับกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่สองงวดที่สามและงวดที่สี่ออกมาแล้วซึ่งวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามงวดที่สองในโครงการประกันรายได้แล้วก็การจ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์เงินชดเชยค่ะซึ่งในส่วนของงวดที่สองเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะส่วนวันโอนเงินคาดว่าจะโอนได้ในวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะส่วนพี่น้องเกษตรกรท่านไหนไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเองได้ทะเบียนเกษตรกรมีความเป็นเกษตรกรหรือไม่ก็สามารถตรวจดูวันเก็บเกี่ยวของตัวเองได้ค่ะผ่านทางลิงก์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะทีนี้นะคะมาดูในส่วนของการรับเงินส่วนต่างประจำงวดที่สองนะคะคุณผู้ชมก็จะแบ่งเป็นห้าชนิดข้าวแล้วก็ราคาเป้าหมายราคากลางอ้างอิงที่มีการกำหนดแล้วก็ส่วนต่างที่จะได้รับค่ะก็สามารถนำมาคำนวณแล้วก็ออกมาเป็นตัวเลขคร่าวๆที่จะได้รับเงินได้นะคะในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันส่วนราคากลางในงวดที่สองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้าบาทห้าสิบหกสตางค์นะคะเงินส่วนต่างที่จะได้รับต่อตันนะคะตกตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทสี่สิบสี่สตางค์ค่ะส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะราคาประกันไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันส่วนราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อตันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็การจ่ายเงินส่วนต่างประจำงวดที่สองก็ สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทหนึ่งหกสตางค์ต่อตันค่ะมาตามด้วยข้าวเปลือกเจ้านะคะข้าวเปลือกเจ้าราคาเป้าหมายประกันไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะคะคุณผู้ชมราคาอ้างอิงที่ออกมาในงวดที่สองคือ แปดพันแปดสิบเอ็ด บาทสามสิบเอ็ดสตางค์ส่วนต่างประจำงวดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด บาทหกสิบเก้า สตางค์ต่อตันค่ะมาดูข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันราคาเฉลี่ยอ้างอิงนะคะต่อตันอยู่ที่ เก้าพั นเก้าร้อยแปดสิบ บาท เก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ แล้วก็ส่วนต่างประจำงวดนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพันสิบเก้า บาทจุดศูนย์เจ็ด สตางค์ต่อตันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ราคาเฉลี่ยอ้างอิงในงวดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อตันค่ะ แล้วก็เงินส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบแปด บาทจุดเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อตันค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากจะเทียบไล่เลียงตามข้าวแต่ละชนิดว่าได้รับเงินส่วนต่างแต่ละชนิดข้าวสูงสุดอย่างไร ข้าวเปลือกเหนียวมาที่หนึ่งค่ะ ตามมาด้วยข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ แล้วก็ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของข้าวเปลือกเจ้า แล้วก็ข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของเกษตรกรงวดที่สองคือผู้ที่แจ้งเก็บเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการเกษตรที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหากเกษตรกรท่านไหนจำไม่ได้นะคะ ว่าตัวเองลงทะเบียนเก็บเกี่ยวไว้ช่วงระยะเวลาไหน ก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินคาดว่าจะจ่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินของท่านได้ที่ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม หรือว่าจะผ่านทางลิงก์ A-Mobile ก็ได้ค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้งวดที่สองยินดีด้วยนะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ